ดีค่ะ ฉันชื่อจันเพ็ญสุกเกษมนะคะ อายุ ห้าสิบห้า ปีค่ะ วันนั้นเมื่อเดือนพฤษภาก็ไปนั่งสมาธิ พอไปนั่งสมาธิก็มันลุกไม่ได้
ค่ะ
เพราะนั่งนั่งนานนะ ลุกไม่ได้ก็ให้เพื่อนพยุง
อืม
แล้วก็กลับบ้าน
อืม
พอกลับบ้านก็ไปหาหมอ เอ็กซเรย์ก่อน เอ็กซเรย์แล้วปรากฏว่าไอ้วุ้นกระดูกไม่มี ไอ้วุ้นหัวเข่าไม่มีแล้ว
อืม ค่ะ
ก็หมอก็บอกว่าให้งั้นทานยาก่อน ทานยาเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไม่ดีขึ้นก็จะฉีดยาให้ ฉีดยา ตอนนี้พอเอามาทานแล้วมันก็ไม่ดีขึ้นนะคะก็กลับไปใหม่บอกว่ามันไม่ดีขึ้นเลย
อืม
เขาบอกว่าอย่างนี้สงสัยต้องผ่าแล้วล่ะ เขาบอกอย่างนี้ต้องผ่า
อืม
แต่นี้ก็กลัวเนาะความผ่าตัดอะไรเงี้ยมันเจ็บก็เลย ดูทีวีค่ะ ดูช่องห้า ก็เจอ เจอปุ๊บก็เลยบอก อ่า อ่า ถ่ายไอ้นั่นดูเบอร์โทรอะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยให้แฟนโทรหา คุยว่าปรึกษากินยังไง เขาก็แนะนำให้ อ่า เช้า อ่า เม็ดหนึ่ง เย็นเม็ดหนึ่ง สามวัน แล้วก็วันที่สามก็สองเม็ด ทานไปก็มันเริ่ม มันเริ่มจุดอย่างเงี้ย มันแทงเข่าเรานิดๆๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เอ๊ะ มัน มันเป็นเพราะอะไร ก็ยังไม่ได้เอะใจอะไร วันที่สองแล้วที่สาม ที่สี่ก็ยังเหมือนเดิม พอวันที่แปดมันเริ่ม พอเราตื่นนอนมาแล้วลงบันได เอ๊ะ มันเบา ตรงน่องตรงขาเรามันเบาอะค่ะ เบา พอเราลง พอเราลงมันก็ไม่ ไม่ ไม่ ไม่เจ็บละ พอขึ้นบันไดเราก็เบาขึ้นอ่ะ แรกๆอ่ะต้องพยุงอ่ะ ให้แฟนพยุงขึ้น แล้วเรามือข้างนี้เราก็ต้องจับราวบันได แล้วข้างนี้แฟนก็ต้องดึงขึ้นอย่างเงี้ย
อืม คือก็ค่อย
ก็
ๆ ดีขึ้นใช่ไหมคะ?
ค่อยๆดีขึ้นอะค่ะ พอมันเริ่มดีก็ลองเดินรอบหมู่บ้านดูว่ามันเดินไหวไหม
อืม
ปรากฏว่าเดินได้
อืม
เอ้า เดินได้เราก็เดินเพิ่มไปอีก
อืม
เดิน วันนี้พอ พอเดินได้แล้วเราก็ออกกำลังแล้วทีนี้
ค่ะ
เอาเบาๆว่ายน้ำมั่ง อ่า ไปโยคะมั่ง เออ มันได้หมดแล้วตอนนี้ค่ะ สิบโมงเที่ยงบ่ายโมงเย็นแอโรบิกอะไรนี้ได้หมดแล้วค่ะตอนนี้
อ๋ออาราบิกได้ด้วย เต้น เต้นอาราบิกได้ด้วยเหรอคะ?
ค่ะไม่ ไม่เจ็บแล้วค่ะ
อ๋อ แล้ว แล้วก็ไม่มีการเจ็บแล้วด้วย
ไม่มี
ใช้ชีวิตได้ปกติเลย
ค่ะ ตอนนี้ปกติค่ะ